สวัสดีครับ สวัสดีคนที่ดูอยู่ด้วยนะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Genshin Impact นะครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะมาเป็นไกด์ทุกคนใน quest โลกห้วงลึกอาบแสงจันทร์บนเกาะ Watatsumi ก่อนที่เข้ารับชมกันนะครับ รบกวนกดปุ่ม Subscribe ปุ่มแดงๆแดงๆให้หน่อยนะครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไป let's go เริ่มแรกนะครับก็ให้ไปเปิด quest ที่มิโกะก่อนนะครับ โดยเธอจะอยู่แถวๆรูปปั้นของเทพเจ้านะครับ โดยเธอนั้นนะครับจะมีพิธีกรรมบางอย่างที่จะต้องทำนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเบออฟเทวัตอย่างลูมีนอย่างเรานะครับ ก็ต้องมีเอี่ยวแน่นอนนะครับ ไม่พลาดครับงานเบอย่างนี้ น้องมิโกะนะครับก็จะบอกถึงการเปิดประตูสู่เอ็นคาโนมิยะนะครับ ซึ่งเป็นเมืองข้างล่างซังโกโนมิยะนะครับ โดยที่จะต้องคลายผนึกทั้ง 5 ส่วนบนเกาะนั่นเองครับ พอคุยจบแล้วนะครับผมสถานที่ต่างๆ มันก็จะเด้งขึ้นมาในรายหน้า quest นะครับ ก็ให้เราไปที่สวนดวงตาก่อนนะครับ พอไปถึงนะครับก็ให้อ่านศิลาก่อนเลยครับ อ่านก่อนเลย จากนั้นนะครับก็ให้ใช้จิตสัมผัสธาตุนะตามรอยสายฟ้าไปนะครับ พอถึงจุดนะครับมันจะเห็นจุดสายฟ้าก้อนๆนะครับ ก็ให้ใช้ธาตุลมเนี่ย เป่ามันออกนะครับพอเป่าเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเจอกับ monster นะครับ ก็จัดการให้เรียบร้อยนะ จากนั้นนะครับเราก็ไปอีก 2 จุดนะครับ ซึ่งเราใช้จิตสัมผัสธาตุเหมือนเดิมนะ ตามรอยไปอีก 2 จุด ตี monster ที่ออกมาจากจุดนะครับ แล้วก็ พอจบแล้วก็กลับไปยังศาลเล็กนะครับ เพื่อรับไข่มุกเม็ดแรกมานั่นเองครับ ต่อมาครับก็ให้เราไปจุดที่2เลยครับ ก็คือจุดของฟันนั่นเองนะ พอไปถึงเนี่ยก็ให้อ่านศิลาก่อนเลยนะครับ จะได้รู้ว่าเขาให้ทำอะไรนั่นเองนะ หลังจากอ่านจบนะครับ แน่นอนว่ามันมีข้างหลังเรานะครับ tower ที่ต้อง defense ตั้งโดอยู่ข้างหลังของเรานะ ก็ให้เปิดแล้วก็ป้องกันมันจนครบเวลานะครับ พอหมดเวลาแล้วนะครับ ก็ให้มารับไข่มุกเม็ดที่ 2 ได้เลยครับ มาถึงจุดที่ 3 ที่เราต้องไปนะครับ ก็คือจุดของครีบนั่นเองครับ พอไปถึงแน่นอนครับอ่านศิลาก่อนเลยครับ อ่านศิลาก่อนนี่ต้องเน้นย้ำนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เจอกับ puzzle นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เราจะต้องหมุนปลานะครับ ให้หันหน้าเข้ากับตรงกลางนะครับ แต่ก็จะสังเกตว่าเมื่อเราหมุนจุดหนึ่งนะครับ อีกจุดหนึ่งครับก็จะหมุนตามนะครับ ตรงนี้แก้ได้นะครับ ให้เราหมุนวงแรกเนี่ยให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วก็ทำการปิด ปิดหรือเปิดวะนั่นแหละครับเพื่อให้มัน freeze วงนี้ไว้นะครับ ไม่ให้ขยับตามวงอื่นนะ พอ freeze ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ไปทำวง 2 ให้เสร็จนะครับ ก็จะสามารถรับไข่มุกได้เลยครับ ต่อมาครับจุดสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดก็คือจุดของหางนั่นเองครับ แน่นอนครับอ่านศิลาก่อนนะครับ เขาก็จะให้เราเนี่ยไปเก็บอิเล็กโตข้างล่างนะครับ แล้วก็ค่อยๆ จุดสายฟ้าข้างล่างทีละดวงขึ้นมานะครับ จากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับพอจุดเสร็จนะครับ มันก็จะมีฟาตุยออกมาให้เราตึบเล่นๆนะครับ ก็ให้เราสนองมันนะครับ แล้วก็รับไข่มุกไปเลยครับ พอได้ครบทั้ง 4 เม็ดแล้วนะครับ ก็ให้เราไปหามิโกะที่ซังโกโนมิยะนะครับ หลังจากคุยจบนะครับ ก็ให้เราไปยังจุดสุดท้ายนะครับ ตรงที่มีประตูรูปปลาอยู่นะครับ เราก็จะทำการปลดมาด้วยไข่มุกทั้ง 4 เม็ดที่เราได้มาจากทั้ง 4 ที่ที่เราไป ทำพิธีมานะครับ พอเข้ามานะครับก็ให้เราแก้ puzzle ตามเดิมนะครับผม โดยใช้หลักการเดิมๆเลยนะครับ เสร็จแล้ว freeze ไว้ เสร็จแล้ว freeze ไว้นะครับ แล้วก็จัดการ monster ด้วยนะ เพราะว่า monster จะ ถูก spawn ออกมาหลังจากที่เราทำ puzzle เสร็จ 1 วงนะครับ พอจัดการเสร็จแล้วก็จะเข้า cutscene นั่นเองครับ หลังจากจบ cutscene นะครับ สุดท้ายก็เก็บกุญแจอาบแสงจันทร์มานะครับ แล้วก็กลับไปคุยกับมิโกะที่อยู่ข้างหน้าเรานะเพื่อเป็นการจบ quest นั่นเองครับ quest ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเพชรเนี่ย เพชรที่ได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ สุ่มได้ต้อง1 โลเลยนะ โอ้โหต้อง1 โลเลยเยอะจังเลย ถ้าทุกคนชอบนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือในไลฟ์หน้าที่เราจะเจอกันนะครับผม สวัสดีครับ